นี่คือ map Toilet Tower Defense ที่เป็น
สั่งไง
map ก๊อปนะครับผม แล้วเรามาต่อใน part ที่สองนะครับ
ที่วันจะกินเยอะนะ
ซึ่ง Toilet Tower Defense นี้ แล้วก็ด่านนี้เนี่ย เป็นด่านที่ผมเคยเล่นให้ทุกคนดูไปแล้ว
สองครั้งก็
เฮ้ยเฮ้ยตัวคอยอยู่ไหนตัวคอยตัวคอย
เช้าพิดไว้ไงมันไม่ได้กินมันกินตอนบ่าย
อืม ตายก่อน
มันจะไปเจอดีอะไรกันนะ อันนี้มัน ซื้อกระดาษห่อหน่อยไหม
อืม
ของขวัญอะไม่ห่อเลยเหรอ
อืม ต้องห่อสิมันยังไม่ห่อเลย
เออไปซื้อด้วย
แต่ว่าอีกสักพักเยอะต้องห่อ
เฮ้ย hyper ของเพื่อนมัน hyper
แต่ว่าส่งมามันยังไม่ได้ห่อ
โอเคกด up ตัวตัวเงิน ตัวเงิน สอง ตัวเงินตัวที่สาม ตัวเงินตัวที่สี่โอเค up ตัวเงินตันหมดแล้วไหนดู hyper
ผลไม้ผลไม้ที่ซื้อมาไว้มีประโยชน์
damage สองพันตัวเนี้ย damage พันห้าโอเค
กินมันจะหมด ห่อเล็กเนี่ย
ให้กันตัวละสามร้อย up up
เลมันกินได้เรื่อยๆแต่ต้องกินไม่เยอะ
auto ยาวครับ auto ยาว
กินเยอะมันกินไม่หมดซอง เจโต้
พันหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ห่อเล็กอะมันยังไงมันก็
มาดูสิ เจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน ตัวนี้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบโอเค
ดีไหมนะ
Hyper หนึ่งพัน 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 เดี๋ยวนะตัวนี้ใช้สามพัน ตัวนี้ใช้หนึ่งพัน ตัวนี้หนึ่งพัน ตัวนี้หนึ่งพันปะ ตัวนี้ก็หนึ่งพัน
ไม่ร้อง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 
เดี๋ยวเราก็ต้องรับตัวนี้ใช่ไหมแอสโต ไป
อืม อืม
ไปเที่ยวด้วยกัน
ไม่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 
อะไร แอสโต เกม อัปเกรด เริ่มมา
อุ้ย
อัปเกรด
วางนี้
เกรดเหลือสามพันหนึ่งตัว
ไม่มีที่ไว้
ดื้อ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 
วางไว้ข้างหน้านู่นนะก็เหยียบไปเหยียบมา
คือเขาก๊อปเหมือนมากเลยนะ ไอ้เล็กสตานอย่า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  โอเคค่อยยังชั่วมาเดี๋ยวเราอัพตัวนี้ก่อน อืม หมื่นสองพันห้าร้อย ดูดิจาก damage พันห้าจะกลายเป็น damage เท่าไหร่ เงินมาเงินมาเงินมา โอ้โห damage หมื่นสอง
นี่แบตตู้
damage หมื่นสองห้าร้อยนี่น่าจะเยอะกว่า hyper อีกนะ ต่อไปใช้สามหมื่นห้าอายุเข่งได้ไหม
ฉันไปชุดนี้ได้ปะ
ได้
แล้วหลังงั้นเราเน้นอัพเจ้าแอสโตดีกว่า ดูดิ ดวงดิ วงเท่าไหร่รู้ปะ เจ็ดสิบห้าเรดิโอ เอาเงินมา อีกสี่พันเหลืออีกสี่พัน สี่พันจะได้อัพตัวนี้แล้ว ไหนดูขั้นต่อไปสิ
วันนี้กูลืมกินข้าว
กดอัพเลย
เปลี่ยนเวลากินข้าวกู
อือหื
กะเวลา
อ
ก่อน
โอ้โหเท่จัด
จะให้กินนมสายๆก็กินข้าว
เท่จัด เท่จัด
เช้าตื่นมาให้กินข้าว
เท่มาก
อืมจะไปทิ้งไว้เนี่ยปูน ไปทิ้ง
ไม่ได้กิน
เขากินเช้าเที่ยงเย็นแล้วไงที่
ทอดพริกทอดปักไปทิ้งเนี่ย นี่ด้วยขวดน้ำใครนี่ถุงอะไรครับ อ่ะปักไปทิ้งอ่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้กิน
ขวดน้ำใคร
ต้องกินเช้าเนี่ยเนี่ยแค่ข้าวแค่เพิ่งกินแต่เมื่อกี้ก็หมดถ้วยแล้ว
อือฮึ
ตื่นมาก็ให้กินข้าวก่อน ปกติฉันให้กินนมกินอะไรแบบ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเอาเชฟกันหน่อย
ร้อนแล้วให้กินไงไม่ได้ดูนาฬิกา
อือฮึ
เชฟ ที่ชื่อเขาเนี่ยบอกว่าแม็กใช่ไหม
อาจารย์ไปกินเลย เอานาฬิกาไปเลย
แต่ไม่ มันยังไม่แม็ก มาเงินมาละ ไอ้ หน้าแม็กที่
จะต้องอดอาหารไปหาหมอแล้วเนี่ยจริงแล้ว
แท้จริง
เมื่อไหร่ ถามเมื่อไหร่ ถามเมื่อไหร่
ยี่สิบหกพนัดยี่สิบหก
มาโห
เอาก็เลยเลยมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
อืม
อืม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 
ชิงชิง
อดอาหารไปหาหมอ
ดูครับ
พรุ่งนี้เอาไม้มาแล้วนะ
ไร้เทียมทาน
ตื่นเลยจ๋า วะ
เออพรุ่งนี้มาแล้ว
ผมว่าเงินพอแน่เลย
ต้องเจอกันแล้ว
มั้ง
ก็เข้ามา
ไม่พอไม่พอ
ฮะ
ก็เข้ามา
พรุ่งนี้
เหรอ
พี่ไม้มาสิบเอ็ดถึงไทยก็สิบเอ็ดโมงเช้าแหละ
อ๋อมาก็ต้องพักอยู่ที่โรงแรมไม่ใช่เหรอ
ดึง ดึง ดึงดึงดึง
พักเข้าพักโรงแรมไง
ดึงดึงดึง
เดี๋ยวเราเข้าไปหาเย็นๆเนาะ
ดึง ดึงดึง
จำได้ไหม
ดึง ดึง
คือคืออะไรอ่ะ เหยียบไปเหยียบไปเนี่ย
กดอัพหน่อย
ลิปสติก
ปัญหาบัตรเครดิตเนี่ยมันไปไหนกระเป๋าไม่มี
โอเคกดอัปเกรด
ดูในกระเป๋าเธอดูดิไม่ออกได้ไม่สิ
กดอัพ วอสาม
เธอดูนี่รถก็ไม่เจอใช่ไหม
ในรถไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะ
ก็จะไปรื้อรถดูในเมลว่าไหม
ฉันว่าเธอรื้อแล้วฉันเลยไม่รื้อ พาไปมันร้อน
ตามรถดิ
เดี๋ยวก็ไปเองไปตามแรงหนาพ่อนะ รู้แล้วว่าพ่อลูกกันอ่ะ
ทุกคนว่าจะมีตัวไหนออกมารอดได้ไหม เออใช่ลืมเรื่อง damage damage เท่าไหร่ เราทุกคนเดี๋ยวเรามา อัพตัวนี้ก่อนแล้วเราก็ดูกัน ดูซิจาก damage หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเนี่ยจะกลายเป็นเท่าไหร่ ไกลละไกลละ
หัวกระโปรง
สองพัน ขอสองพัน กลายเป็น แสนสอง เดี๋ยวนั้นมีหมื่นสี่ โอ้โหมีไม่มี
ออกไปเลย
มีไม่กี่หมื่นนี่ว่า เอ้ยเมื่อกี้มีไม่กี่พัน โคตร
ตามนั้นนะคะ
เดี๋ยวนะ แล้วตัวเมื่อกี้ที่ผมอัพอยู่ไหน
ไปหมุนพวงมาลัยเหรอ
อ๋อสงสัยลบไปแล้วมั้ง มั้งนะ
แล้วก็นั่งรื้อไปแล้วก็ใส่เอาไว้ตรงพวงมาลัยให้มันหมุนไป
ดูดิห้าตัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ย โอเคตอนนี้เหลือเก็บสองพันจริงๆแล้ว
พอเล่นก็จะไปหาพ่อนะแต่พอหิวนมก็จะมาหาแม่ พอหิวแล้วจะนอนแล้วจะมาหาแม่
กดอัพหน่อยปัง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 
ไม่ต้องมองอย่างนั้นหรอก
น่ารักเลย
ดีใจเลยออก
เดี๋ยวเก็บสี่หมื่นเอาตัวนี้เรียกว่าตันตัวทีเดียวเลยดีกว่า ทุกคนเกมแบบ ไม่ได้เป็นแบบอะไรรู้ป่ะแบบ มีอะไร แปลกๆอืม ละตัวนี้กลายเป็น damage หมื่นสองขั้นต่อไป หน่วย หน่วยสิบ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด พอตัวพอตัว เอ้าเพิ่งสังเกตเพื่อนกระดอกแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะตัวนี้ damage สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ ต่ำกว่าอีกอะ นะ ด่านโคตรยาก ตอนนี้ผมว่าน่าจะไร้ทุนทอนแล้วล่ะ งั้นทุกคนเดี๋ยวเรามาวางเชฟหน่อย เชฟบักกระทักเหล็ก ไหนดู damage ซิเหมือนของต้นฉบับไหมเหมือนโอเคเหมือนต้นฉบับ แต่ขั้นที่สองเนี่ยไม่ใช่ละ แต่เพราะว่าแต่พออัพขั้นที่สอง เดี๋ยวนี่มันเวล เวลสุดท้ายนี่หว่า ไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อกี้ฟอสทะเลใช่ไหม แล้วดิเบื่อขี้เกียจรอ ดังจริงครับดังจริง แต่ดังไม่มากนะ โอเคพอใจยัง อันนี้เวลหนึ่งเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ เวลหนึ่ง versus เวลสอง เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม กระดาษกริมกระดาษกระดาษโจอัพมิม ต่อไปใช้แปดพันใช่ไหมเดี๋ยวก็จะมีความแตกต่างขึ้นมาเลย รู้ไหมมันคืออะไร เมียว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  นั่นแหละ เดี๋ยวเปรียบจับตาเปรียบเทียบไว้ให้ดีนะแคปหน้าจอไว้หน่อย ว่าเวลสองกับเวลสามแตกต่างกันยังไง ว่าสไปเดอร์ทีวีเวลต่อไปเนี่ย มันจะ มีแท่งยาวๆอยู่อยู่ตรงระหว่างขาล้อเล่นล้อเล่น นี่ เกิดขึ้นมาได้อย่างเห็นได้ชัด เอาล่ะเวลที่สามก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูเวลที่สี่กัน เก็บเงินแป๊บ คือจริงๆไม่ต้องดูหรอกไปดูของ ใน อี พี ที่สอง ยี่สิบก็ได้ โอเค มีขึ้นมาอีกอันนึง ใช้ขั้นต่อมาใช้หมื่นห้านะ หมื่นห้าก็น่าจะแปลกไปเลยใช่ไหมจำไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน อ๋อใช่มันจะแปลกแปลกไปเลย บายบาย พันหนึ่งเก็บอีกพันหนึ่ง วาเดน อืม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  ทุกคนนะผม นึกว่ามันไม่มีศัตรูออกมาซะอีกนะ ดึง ดูดิเต็มแมปเต็มแมป มามาต่อกันที่แอสโตตัวต่อมา คือแบบนี้คนคนเล่นก็เยอะนะ ไม่ใช่แบบ very น้อย อ่าทุกคนเดี๋ยวเรามาวางกีเลเซอร์กัน กีเลเซอร์ก็ปกตินะมันไม่ปกติตรง จิ้ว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  ดึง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  คนเดี๋ยว เหลืออีกตัวหนึ่งเรามา ดูวิวัฒนาการของเจ้าตัวนี้ดีกว่า วิวัฒนาการความเป็นหมาของเจ้าตัวนี้เอ๊ะ มันวางได้เรื่อยๆนี่ลืม เกิดใหม่แล้ว tower ที่เราวางเป็นศูนย์ จากนั้นเราก็วางยาวๆเลย อีกยี่สิบตัว แล้ววางได้จริงด้วย เมื่อกี้มีสิบสี่ตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมวางเพิ่มขึ้นมาให้อีก หกตัว ทุกคนมาดูตัวสุดท้ายกัน ตัวสุดท้ายของเชฟนะ อืม เป็นแบบนี้ก็เหรอเพื่อจะวางได้ รุ่นนี้เก็บเงินไปวาง ไททันดีกว่าไม่กดผิด ผิดตัวกดผิด ผมว่ามีแค่ห้าสิบเวฟนี่เลย โอเคให้ตัวละสี่พัน
อะไรเหรอ
ตอนนี้เกมดีมาก แบบแก้เกมได้แบบ โคตรดี แม่ อุ้งแง่อุ้งแง่ ส่วนเกมนี้เนี่ยบั๊กไปเยอะอยู่นะ กูราว ศูนย์จุดสาม ซิกมาไฮเลต เป็นบอสหรือเปล่าเป็นบอสหรือเปล่า
อืม
ซิกมาไฮเลตกำลังจะแตก เฮ้ยนี่เลือด ล้าน สิบสามล้านหรือว่าล้านสามเนี่ย ล้านสามมั้ง ไม่ร้อยร้อยร้อยสามสิบกว่าล้าน ผมว่า ของตัวเงินเพิ่มตัวนึงตัวหนึ่งดีกว่า สองตัว ขอวางตัวเงินก่อนสองตัว วางตัวเงินอีกตัวหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้องวางแอปตัวนี้ก่อน
อื ม อืม
กันอีกแยะ สวัสดีซิกมาคุง
คุณแล้วนี่ของใคร
อืมเอา victory แล้วเหรอ
คุณแล้วนี่ของใคร ลูก ก็จะยัดใส่ตูดคุณแล้วเมื่อกี้ก็เห็นมันหล่นจากตรงนี้
แย่มากพ่อ
ก็คุณกินแล้วไม่เก็บนะครับ พ่อก็ต้องทำโทษไหม
ทำโทษ
ขนมเนยเนี้ยมีแต่คุณกินกับแม่สองคนพ่อมึงไม่กินสักชิ้นเลย ซื้อมาพ่อไม่เห็นสักชิ้นเลย
พ่อก็เห็นไปแล้วนี่หก หกหลายชิ้น
ไม่มีโอกาสได้เอาเข้าปากเลย หายหมด เรียบ ไอติมเหลือไหม
ไม่เหลือ
Oh my god
ไม่เหลือ
น้ำส้ม
ไม่เหลือ
นี่นะเซลล์โอนตังใช่ไหม
เออ
โทรไปทวงมันบอกทีป่ะ
เธอทวงเพราะว่า วันก่อนพี่โทรไปทวงในนามผู้จัดการและเสียงผู้ชายมันน่าจะจำได้ เธอเธอถามเลยสวัสดีค่ะจากร้านยังนะคะ สัก เนี่ยต้องโทรด้วยแล้วนะ เดี๋ยวพี่เอาเบอร์ให้เธอกดเธอพูดแค่นั้นแหละ
อืม